ประจันจะรำพัน เป็นกลอนจะชวนกันไป
ทำบุญชวนกันไปสร้างผลสร้าง กุศล ของเราเสียก่อนเพราะเมืองไทยปัจจุบันละนับกันว่าเดือดร้อนไปทำบุญ กันเสียก่อนดูไม่ไกล ไม่ไกลเขาคิดชะกูดจังหวัดจันทบุรีอยู่ใกล้ๆแค่นี้บรรยากาศดีเหลือหลายทุกขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความใน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความใน นับแต่วันนี้ไป ก็หลายเวลาไปปิดทองรอยพระพุทธบาทถือโอกาสอธิษฐานขอพรกัน เลยนะปรารถนาสิ่งใดตามใจ ศรัทธาขอหนึ่งอย่างเท่านั้นละนะขอมากไม่มีที่ทำบุญเขาคิดชะกูดนะนั่นสุดประทับใจถ้าท่านไม่เคยไปลองไปหน่อยนอนี่หนทางขึ้นเขานั่นเราเดี๋ยวนี้ สะดวกได้ดีมีทั้งน้ำทั้งไฟไฟฟ้าส่องสว่างหนทางราบรื่นจะขึ้นกลางวันหรือกลางคืนก็ขึ้นได้ขึ้นไปมีที่พำนัก ได้พักผ่อนกายตามที่ได้บรรยายเอาไว้ในเพลงแต่ว่าเป็นอานิสงส์นะดี ที่สุดเสริมส่ง มนุษย์ได้หมอเมงที่ร้องได้อย่างนี้ประสบการณ์มีกับตัวเองไม่ใช่ว่าฉันจะเก่งจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนควันจิตนะนี่นาปวดขาเดินไม่ได้จะงอก็ไม่ไหวเป็นไปหลายอย่างไปอธิษฐานต่อพ่อ หนอหนึ่งครั้งเดี๋ยวนี้ก็ว่องไวจังพอจะสบายใจทั้งกิจการบ้านฉันครอบครัวนั้นมีสุข กระทั่งลูกๆและหลานทั้งหลายไม่มีทุกข์ไม่มีโศกแล้วหมดนรกหมดภัยเชิญนะคะ
หญิงชายไป พิสูจน์กันนะและโดยเฉพาะ และในปีนี้ เป็นข่าวดีบอกไป ทั่วย่านเพราะว่าวันเกิดท่าน
พ่อเขียนนั้น18 กุมภา
น่าควรไปเพราะให้ได้ไปขอ นะ สิ่ง